ครับสวัสดีสมาชิกแฟนไก่ชนเป็นไก่เดือยใต้ครับวันนี้มาพบกับทีเด็ดเพชรธรพีครับสมาชิกวันนี้วันที่ 27 กันยายนครับพบกันณสนามเฉวงสเตเดียมครับบอกเลยว่าวันนี้มันดุเดือดสนามแตกแน่นอนครับวันนี้แอดก็มีทีเด็ดทีดวงหรือว่าข่าวสารดีๆมาแนะนำให้ดูทั้งหมดล่วงหน้าทั้งหมด3เมนู3รายการก่อนครับเผื่อใครอยากดำอยากดวงครับบอกเลยว่าเปิดถี่เปิดไวครับเปิดสดให้ใส่ครับบอกเลยว่าเปิดให้ล่วงหน้าครับมีที่นี่ที่เดียวครับแล้วเพื่อเป็นการไม่เสียเวลาครับสมาชิกเรามาเริ่มด้วยเมนูที่1กันเลยดีกว่าครับเมนูที่1ครับกำเนิดเกิดคู่เอกครับณสนามเฉวงสเตเดียมครับ กำเนิดเกิดคู่เอกก็คือปตกครับพบกับมังกรหยกเกาะสมุยครับพบกันในพลา 2.2 ขีดครับบอกเลยว่าคู่นี้มันดูเดือดแน่นอนครับเดินเป็นติดสกิปเป็นโดนแต่ถ้าตีเป็นตายแน่นอนครับต่อกันในเมนูที่2กันเลยดีกว่าครับ ทิพย์ธงชัยครับพบกับพานุพงศ์ครับพบกันในเวลา 1.1 ขีดครับบอกเลยว่าโอ้โหคู่นี้มันดูเดือดไม่แพ้กันครับถ้านายไม่ลงละคงแน่มันแน่นอนต่อกันด้วยเมนูที่3กันครับเมนูที่3ครับมังกรหยกเกาะสมุยครับพบกับเพชรรุ่งเรืองครับพบกันเวลา 5.5 กรัมครับวันนี้แอดก็มีข่าวสารดีๆมาแนะนำทั้งหมด3เมนู3รายการก่อนครับที่เหลือก็ตามเข้ามาในกลุ่มครับมีนอกเหนือจากนี้ไม่ต่ำกว่า20คู่20รายการครับวันนี้ก็คร่าวๆก็ตามนี้ครับสำหรับทีเด็ดทีดวงครับ ใครชอบก็ซ้ำครับไม่ใช่ก็ข้ามครับสมาชิกดำได้บังได้ข้ามได้ครับ วันนี้เวลาชมเราเชียร์ครับณสนามเฉวงสเตเดียมครับบอกเลยว่าส่วนใครรักไหนชอบไหนลองกดวิจารณ์กดคอมเมนต์กันมาทีก็สมาชิก5 บาท10 บาทก็ซอยได้ดำได้ครับดีกว่านั่งแลน้ำลายเหนียวไปเปล่าๆครับสำหรับวันนี้ทีเด็ดเพชรวีก็ขอตัวไปดำไปดวงก่อนครับส่วนสนามหลักสนามจริงเขาอยู่ข้างหน้าช่องเหมือนเดิมครับส่วนใครอยากได้ อยากได้เสื้อไก่ชนครับก็กดไปข้างหน้าช่องเหมือนเดิมครับอย่าลืมมาดำมาดวงกันนะครับสมาชิกตามเข้ามาในกลุ่มได้เลยครับสำหรับวันนี้ทีเด็ดเพชรวีขอตัวก่อนครับอย่าลืมมาดำมาดวงในกลุ่มกันนะครับ